สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Kimpton Kitalaly Samui นะฮะ ซึ่งที่นี่เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ล่าสุดริมหาดเชิงมนบนเกาะสมุย แล้วก็เป็นคิมตั้นแห่งที่สองของประเทศไทยด้วยนะครับ ต่อจากคิมตั้นมาลัยกรุงเทพนะฮะ อยากจะบอกว่าที่นี่เขาเพิ่งเปิดมาเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับ ใหม่มากๆ ผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้พักไปคืนหนึ่งแล้ว อยากจะบอกว่าที่นี่เขา Vibe ดีมากเลยทุกคน ผมหมายความว่าอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเดินทัวร์รอบรีสอร์ทนี้ แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สมุยอีกเช่นเคยนะฮะ เราพาไปดูโรงแรมมาสองที่และ ที่แรกคือ Hyatt Regency เกาะสมุย ที่ที่สองคือ Centara Reserve Samui นะครับ ส่วนในวันนี้เราอยู่กันที่ที่สามคือ Kimpton Kitalaly Samui นะครับ ใครยังไม่ได้ดูสองคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปกดย้อนหลังดูได้ ส่วนอีก channel หนึ่งของผม channel กินข้าวกับบูมเนี่ย เราจะพาไปรีวิวร้านอาหารชื่อล่องใต้อยู่ที่โรงแรมเคปฟาน บรรยากาศดีมาก ก็ควรจะไปกดดูด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้เราจะเริ่มทัวร์โรงแรมนี้จากด้านหน้าของเขาก่อนเลย เขาทำโถงทางเข้ามาได้สวยงามมากๆ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับทางเดินแบบสีขาวดำที่มันจะเป็นโถงต้อนรับเวลาแขกเดินทางมาถึงโรงแรมนะฮะ แล้วเวลาเราเดินเข้ามาข้างในตรงนี้เราจะเจอกับส่วนของ Lobby นะครับ ซึ่ง Lobby เขาจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่สองด้านซ้ายขวา แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการเช็คอินมันมักจะเกิดขึ้นด้านในมากกว่า เขาจะพาเราเดินเข้าไปอีกอาคารหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Lanai Cove ตัว Lanai Cove เนี่ยมันจะเป็นอาคารที่เป็นอาคารหลักของตัวโรงแรมนี้เลยนะ แล้วก็จะตั้งอยู่ตรงกลางโรงแรมเลย ลักษณะมันจะเป็นอาคารสองชั้น ทำโทนเป็นสีเข้มๆหน่อยสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งเขาได้ inspiration มาจากหมู่บ้านชาวประมง คือถ้าเกิดเรามองจากไกลๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอาคารนี้มันเป็นอาคารที่เหมือนกับยกสูงขึ้นมา และข้างล่างเป็นใต้ถุน ก็คล้ายๆกับบ้านชาวประมงที่แบบมันจะยกสูงจากน้ำทะเลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็การตกแต่งตรงนี้ลักษณะมันจะคล้ายๆอาคารไม้ที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอาคารเก่าหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ อันนี้เป็นอาคารสร้างใหม่นะครับแต่ว่าเขาทำให้มันดูเหมือนกับมีอายุหน่อย เพราะว่าเขาใช้วัสดุบางส่วนเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับคือพวกไม้ที่เราเห็นเนี่ยบางอันอ่ะมันจะมาจากเรือของชาวประมงที่เขาเอามาฟื้นฟูทำสีใหม่ แล้วก็มาใช้ในการตกแต่งของตัวโรงแรมส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะมีระเบียงที่เราเดินออกมาปุ๊บเราจะเห็นวิวที่มันเป็นวิวที่สวยมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นวิวที่เป็น signature ของโรงแรมนี้เลย คือเรามองออกไปเราจะเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะเห็นทะเลอยู่ไกลๆ แล้วการที่เขาทำอาคารให้มันเป็นสีเข้มหน่อยเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันบีบสายตาให้เรามองไปแบบจุดโฟกัสมันอยู่ตรงกลางแล้วมันแบบเออเป็นวิวที่สวยมาก ตัวอาคารนี้มันทำหน้าที่หลายฟังก์ชัน ข้างหน้าที่บอกไปก็คือมันจะมี lounge สำหรับเช็คอินใช่ไหม ส่วนแยกออกไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ก็จะชื่อว่า Lanai เหมือนกัน ตรงนี้เขาก็จะเสิร์ฟเป็น all day dining มีทั้งอาหาร มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งกาแฟนะฮะ ใครที่ไม่ได้เป็นแขกโรงแรมก็มาใช้บริการได้เหมือนกัน ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยที่เป็น wing อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า Lanai Annex นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกับ lounge สำหรับนั่งพักผ่อน โรงแรมนี้เป็นโรงแรม pet friendly นะฮะ คือเราสามารถพาสัตว์เลี้ยงของเรามาได้ด้วย แล้วก็สมมุติว่าใครพามาเนี่ยเขาจะให้เราไปนั่งโซนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนกับแขกทั่วๆไป สัตว์เลี้ยงของเราเขาก็จะได้แบบว่าวิ่งเล่นกันอยู่ในนี้ได้อย่างสบายใจด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีพื้นที่ของร้านอาหารสำหรับทานอาหารเช้า เดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างกัน ตัวร้านอาหาร BOHO เนี่ยมันจะเป็นร้าน all day dining ของตัวโรงแรมนะฮะ ก็คือเป็นร้านอาหารหลัก แต่เขาก็ใช้พื้นที่ของห้องนี้เสิร์ฟอาหารเช้าด้วยนะครับ คำว่า BOHO เนี่ยมันมาจากคำว่า Bohemian ซึ่งมันเป็นสไตล์การตกแต่งของร้านอาหารร้านนี้ด้วยนะฮะ เราจะเห็น element หลาย ๆ อย่างที่ไม่ค่อยคุ้นกับการตกแต่งที่เราเคยเคยเจอกันมา อย่างแรกเลยคือโทนสีนะครับ เราจะเห็นผนังสีแดงตรงนี้ที่เขาใช้ด้านข้าง เป็นสีแดงที่สวยนะ แล้วก็มันจะประตัดกับพื้นที่ส่วนอื่น ๆ ของตัวร้านอาหารร้านนี้ อย่างพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่าง ๆ เนี่ยจะใช้เป็นโทนสีที่มันแบบ soft ๆหน่อย แล้วเราก็จะเห็นพวกเนี่ยดอกไม้แห้งกระจายตามจุดต่างๆ หรือว่าบนฝ้าเพดานเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น pattern สีขาวดำที่เป็น pattern สันๆ รวมๆดูแล้วมันเออมันเข้ากันดี มันเป็น pattern ที่ให้ความรู้สึก cozy นะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็แบบเออมัน luxury ได้ด้วยนะครับ แขกก็สามารถมานั่ง enjoy บรรยากาศตรงนี้ทานอาหารเช้าได้ หรือว่าเขาจะมีพื้นที่ outdoor ด้านนอกที่เราสามารถออกไปนั่งกินข้าว แล้วก็รับลมรับแสงข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน ไหนๆเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราพามาดูบุฟเฟ่อาหารเช้าของเขากันหน่อยนะครับ เริ่มจากตรงโซนนี้มันจะเป็นเหมือนกับโซนอาหารไทยนะ ด้านหลังตรงนู้นมี Coffee Machine ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบเป็นโซนเบเกอรี่อ่ะ ตรงนี้จะเป็นอาหารแบบ Western American breakfast แล้วด้านในสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนกับสลัดบาร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีลายอาหารให้เราเลือกเยอะแยะเลยทุกคน ถัดจากตัวร้านอาหารนะฮะ เราจะเดินมาอีกนิดนึง ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ ซึ่งเป็นสระขนาดใหญ่เลย มองไปเห็นทะเลอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากจุดหนึ่งเลย ตำแหน่งของสระว่ายน้ำเนี่ยเขาตั้งใจวางไว้ตรงกลางของพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมเลย เพราะว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นเหมือนกับ center of attention อะแล้วอยากให้แขกทุกๆ คนเนี่ยเหมือนกับมาใช้งานบริเวณรอบๆสระนี้ ให้มันรู้สึกสนุกสนานครึกครื้นนะฮะ แล้วด้านข้างเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับมี daybed เรียงรายอยู่นะครับ ให้เราสามารถนอนอาบแดดได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีทางเดินถัดไปด้านข้างที่จะไปยังร้านอาหาร Fish House นะครับ มันจะเป็นร้านอาหารแบบอยู่ติดชายหาดอยู่ริมทะเลเลยนะครับ บรรยากาศของร้านนี้มันจะไม่เหมือนร้านอื่น การตกแต่งภายในร้านเนี่ยก็ตามธีมของโรงแรมเลย คือเป็นหมู่บ้านชาวประมงเหมือนกัน เราจะสังเกตเห็น prop เห็นโทนสีที่เขาใช้มันจะคล้ายๆกับตัว Lanai Cove ข้างบนนู้น แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดทะเล แล้วก็อยู่ติดสระน้ำด้วยเนี่ย บรรยากาศมันจะสนุกสนุกหน่อย ในบางวันเขาก็จะมีดนตรีสดเล่นให้ฟังด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มความสนุกสนานให้กับแขกไปอีกขั้นหนึ่ง ตัวโรงแรมนี้นะฮะเขาก็จะมีพื้นที่อยู่ติดกับชายหาดระดับหนึ่งนะครับ เราสามารถมาเดินเล่น relax อยู่บริเวณริมทะเลตรงนี้ได้ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดเชิงมนนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกันในสมุยเนี่ยเชิงมนนี่อาจจะสู้เฉวงไม่ได้ เฉวงนี่มันจะมีความแบบเออหาดมันกว้างกว่ามันใหญ่กว่านะครับ ก็จะได้รับความนิยมมากกว่า แต่ว่าเชิงมนนี่จะได้ข้อได้เปรียบตรงที่ว่ามัน private กว่า เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เราก็สามารถมา relax ตรงบริเวณนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็น Facility หลักๆของตัวโรงแรมนะครับ แต่มันยังไม่หมด มันยังมีอีกโซนหนึ่งที่จะมีพวก Kids Club ห้องฟิตเนส แล้วก็สปาโยคะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยก่อนจะไปดูห้อง เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อน เขาชื่อว่า Junio อันนี้เป็น Kids Club นะครับ ตัว Kids Club เนี่ยข้างในก็จะมีเหมือนแบบเป็นห้องเด็กเล่นขนาดใหญ่ มีบ่อบอล มีตาข่าย มีสไลเดอร์ spiral มีหนังสือให้อ่าน เป็นเหมือนพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับเด็กๆเขานะครับ และที่อยู่ติดกันฝั่งนี้จะเป็นห้องฟิตเนส ซึ่งเขาจะวางไว้ติดกันเลยเผื่อว่า สมมุติว่าเด็กๆเล่นอยู่ฝั่งนี้ คุณพ่ออาจจะออกกำลังกายอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วมองเห็นกันและกันได้ ในขณะที่คุณแม่จะอยู่ที่สปาที่อยู่ถัดไปอีกซอยหนึ่งตรงนี้ ภายในนี้ก็จะมีทั้ง gym steam ซาวน่าแล้วก็สปาด้วยนะครับ คือเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเลย มันจะมีความแบบสงบสงบกว่า ส่วนอาคารที่เห็นอยู่ทางขวาของผมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสปาทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในก็จะมีพวก treatment room นะฮะ สปาที่นี่เขาจะ partner กับแบรนด์หาน ซึ่งเขาก็จะเป็นคนผลิต Product ทั้งหมดที่อยู่ในสปา รวมถึงว่าทำกลิ่นพิเศษที่ Exclusive เฉพาะโรงแรมนี้ให้ด้วยนะครับ Facility ของโรงแรมก็จะหมดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินขึ้นไปบนห้องกันนะ แล้วก็ไปดูว่าห้องของที่นี่เขาเป็นยังไงบ้าง ห้องพักของเขานะฮะจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ห้อง แบ่งเป็นห้องที่อยู่บนตึกเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ห้อง แล้วก็วิลล่าอีก ยี่สิบเอ็ด ห้องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องนี้ก่อนที่มันเป็นห้องแบบขนาดเริ่มต้นของเขาเลย ห้องที่เป็นไซส์เริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นห้องนี้นะครับ เขาชื่อว่าห้อง Essential Room นะฮะ ซึ่งห้องนี้พื้นที่มัน ห้าสิบแปด ตารางเมตรนะฮะ ซึ่งถือว่าใหญ่นะสำหรับห้องไซส์เริ่มต้น ราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณคืนละ เจ็ดพัน ไปจนถึงคืนละเกือบเกือบหมื่นหนึ่งนะครับ ซึ่งการแบ่งห้องของเขาเนี่ยมันเข้าใจค่อนข้างง่ายนะ ก็คือในตึกหนึ่งเนี่ยมันมี สาม ชั้นใช่ไหม ห้องที่อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นห้อง Pool Access นะครับ ซึ่ง Pool Access เนี่ยหมายถึงว่าตรงระเบียงมันจะมีประตูที่สามารถเปิดออกไป แล้วกระโดดลงสระจากในห้องของเราได้เลย ส่วนชั้นสองเนี่ยเขาจะเรียกว่าห้อง Resort View มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมองเห็นทะเลที่อยู่ไกลๆได้ แล้วก็ชั้นสามเนี่ยจะเป็นห้องที่เห็นทะเลเยอะสุด ก็เรียกว่าห้อง Sea View ราคามันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ลองเลือกกันดูว่าใครชอบห้องประเภทไหน เดี๋ยวห้องที่เราจะพาเข้าไปดูนะฮะ จะเป็นห้อง one bedroom suite นะครับ ซึ่งห้องนี้มันจะไซส์ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ประมาณ สอง เท่าเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นห้องสวีทมันจะมีห้องนั่งเล่นในตัวแบบนี้ ซึ่งพื้นที่ของห้องนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรใหญ่มาก แล้วก็คืนประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวเราขอเริ่มทัวร์ ของห้องนี้จากฝั่งนี้กันก่อน ก็คือพื้นที่ของมินิบาร์นะครับ เราเดินเข้ามาปุ๊บเจอมินิบาร์ตรงนี้ก่อนก็เป็นส่วนของบาร์เครื่องดื่ม มีกาแฟมีชุดค็อกเทลให้เราสามารถชงกินเองได้ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโต๊ะกินข้าวนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับตู้เก็บของ แล้วก็ตรงนี้เขาสามารถใช้เป็นโต๊ะสำหรับนั่งทำงานได้ด้วย แล้วก็เดินถัดเข้ามาด้านในเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วมันก็จะอยู่ติดกับระเบียงด้านนอก ระเบียงของห้องนี้เป็นระเบียงไซส์ที่ใหญ่มากเลยนะครับ มีโต๊ะกินข้าวอยู่ด้านนอก แล้วก็มี daybed อยู่ข้างนอกด้วย เผื่อให้เราสามารถแบบออกมานั่งรับลมรับแดดมองเห็นวิวทะเลด้านนอกนะครับ แล้วก็ระเบียงเนี่ยมันสามารถเดินเข้าจากฝั่งห้องนอนได้ด้วยนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น เตียง king size แบบนี้นะฮะ พื้นที่ของตัวเตียงก็จะใหญ่พอสมควรเลย แล้วที่อยู่ถัดเข้าไปด้านในตรงนู้นก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ เราจะสังเกตว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะ connect รวมกันหมดเลยนะ เราสามารถเดินจากห้องนี้ไปห้องนี้ห้องนั้นได้หมดเลย เพื่อให้มันดูแบบสบายๆ relax หน่อยนะครับ ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำ แล้วก็จะมีพื้นที่ของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า แล้วก็จะมี shower อยู่ทางด้านในนะครับ ส่วนประตูที่เข้าไปทางนี้จะไปยัง walk-in closet อันนี้ก็จะเป็น one bedroom sea view suite นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูแบบ pool villa กันบ้าง ห้อง type ที่เป็น pool villa เนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบ แบบแรกเนี่ยคือห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นห้อง Ocean Front Pool Villa ซึ่งมันจะเป็นห้องที่มีหนึ่งห้องนอน แล้วก็จะมีความพิเศษคือมีทางเดินลงหาดเป็นของตัวเองเลยอยู่ติดทะเล อีก type หนึ่งคือเป็น Garden Pool Villa นะฮะ แต่ type ที่เราจะพามาดูเนี่ยจะเป็นห้องนี้ คือ two bedroom villa Kitale นะครับ เป็นห้องที่มี สอง ห้องนอนและมีอยู่แค่ห้องเดียวในรีสอร์ทเลขเก้าร้อยด้วย พอเราเดินเข้ามาในห้องเนี่ยห้องนี้มันจะได้พื้นที่ที่มันพิเศษมากนะครับคือเราจะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้ก่อนจะเป็นสระรูปตัว L ห้องนี้คือได้สระขี้โกงมากใหญ่กว่าห้องอื่นเยอะเลยแล้วก็จะมีพื้นที่แบบ daybed สำหรับนอนอาบแดดนะครับ ตัวสระเนี่ยความพิเศษของมันคือมันจะอยู่ติดกับทะเลเลยด้านหน้าของเราเนี่ยมองไปเราจะเห็นทะเลกว้างๆเลยแบบไม่มีอะไรบังเลยนะครับแล้วก็เวลาเราว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เราเหมือนกับว่าเราจะได้บรรยากาศของทะเลโดยที่เราไม่ต้องไปแบบเลอะเลอะเทอะๆอยู่ข้างล่างอ่ะเราสามารถแบบว่ายสบายๆอยู่ในห้องของเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีฟีเจอร์พิเศษที่น่ารักมากเลยคือเขาทำเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มยื่นลงไปในสระน้ำของเรานะครับแล้วก็วางแบบเป็นโต๊ะกาแฟมีร่มเอาไว้ feel ตรงนี้มันจะเหมือนกับว่าฉันอยากจะมานั่งจิบกาแฟริมชายหาดมองเห็นทะเล แล้วก็อยากจะอยู่ในสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็อยากจะตัวไม่เปียกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นพื้นที่ที่พิเศษมากปกติไปรีสอร์ทอื่นๆนี่ยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราไม่อยากนั่งร้อนๆข้างนอกในวันที่แดดออกหรือวันที่ฝนตกตรงนี้ก็จะมีห้องนั่งเล่นที่เป็น living room ที่อยู่ติดกัน ภายใน living room เนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่ที่มันดูสบายๆหน่อยนะครับตรงกลางเนี่ยเขาจะวางเป็นโซฟาขนาดใหญ่เอาไว้ให้เราสามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็มองออกไปเห็นวิวทะเลด้านนอกได้นะครับแล้วด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดหกที่นั่งที่เผื่อบางทีเราสั่งอาหารมาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ อันนี้มันเพิ่งจะแค่ครึ่งเดียวของห้องนี้เองเพราะว่าห้องนี้พื้นที่หกร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรนะครับใหญ่มากเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ห้องนอนเนี่ยเขาจะมีอยู่สองห้องนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเล็กซึ่งจะมีเตียง twin เผื่อบางทีเรามากันแบบเป็นครอบครัวเราให้ลูกๆเรานอนฝั่งนู้นส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะนอนห้องนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น master bedroom ตัว master bed เนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามทางนะฮะ ฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น part ของห้องน้ำส่วนที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้จะเป็น walk-in closet นะครับซึ่งตัว walk-in closet ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางกระเป๋าเก็บเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็มันก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำเลยตัวห้องน้ำเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะครับวางอยู่ตรงกลางได้แสงธรรมชาติแล้วก็แยกไปสองด้านซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นส่วนของอ่างล้างหน้าที่แยกเป็นแบบ his and her ที่เป็นเคาน์เตอร์ของใครของมันเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีทางเข้า shower นะฮะพาเข้ามาดู shower นิดนึง shower เขาเป็นแบบ double นะฮะคืออาบน้ำพร้อมกันสองคนได้มี rain shower ติดกันสองอันนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีประตูอีกอันหนึ่งซึ่งสามารถเปิดออกไปยัง shower แบบ outdoor นะครับมีพื้นที่สำหรับอาบน้ำ outdoor ที่แบบใหญ่มากสวยมากนะครับ ส่วนห้องนอนนะฮะเราจะเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นห้องนี้พื้นที่ของห้องนอนเขาใหญ่ทีเดียวนะทุกคนคือวางเตียงขนาด oversize ไปแล้วอ่ะมันยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับตรงกลางมีแบบโต๊ะ coffee table นั่งชมวิวได้แล้วก็จะมีมินิบาร์เป็นของตัวเองด้วยนะฮะในห้องนอนนี้ ฝั่งนี้ จะมี ลำโพงบลูทูธนะครับที่เขาให้มาในห้องด้วยซึ่งจริงๆก็มีทุกห้องแหละแต่ว่าห้องนี้มันจะพิเศษหน่อยเพราะอันใหญ่กว่าเพื่อนเป็นของยี่ห้อมาเล่นะครับเราสามารถพกพาลำโพงตัวนี้ไปฟังในที่ต่างๆในรีสอร์ทได้นะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าเอากลับบ้านนะฮะ ส่วนบริเวณปลายเตียงเนี่ยมันจะเป็นผนังกระจกที่สามารถเปิดออกได้นะครับซึ่งเมื่อเราเปิดประตูออกนะฮะเราจะได้ลมทะเลเนี่ย flow เข้ามาในห้องนะครับซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็พิเศษสำหรับห้องนอนห้องนี้เลยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็พาทัวร์เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Kimpton Kitale Samui นะครับ โรงแรมนี้ผมอยากจะให้ข้อสรุปว่าเป็นโรงแรมที่ Vibe ดีว่ะ คือไอ้คำว่า Vibe ดีนี่มันพูดยากนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่ผมจะขอค่อยๆอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วกัน Vibe ดีในที่นี้ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะแต่มันเป็น by design คือเขาต้องออกแบบให้มันเกิดขึ้น อย่างแรกคือ flow ของโรงแรมนี้เป็น flow ที่ไม่เหมือนกับที่อื่น flow ในที่นี้มันคือเวลาเราเดินเข้ามาในโรงแรมเนี่ยเราเจออะไรเป็นอันดับแรกเราเจออะไรเป็นอันดับต่อไปเรามองเห็นอะไรเราได้ยินเสียงอะไรเราได้กลิ่นอะไรนะครับซึ่งที่นี่มันผมมองว่ามันไม่เหมือนกับที่อื่นๆที่ผ่านมาเลยนะการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงกันเชื่อมโยงกันในที่นี้หมายถึงว่ามันมองเห็นกันและกันเรายืนอยู่ที่ Lobby หรือเรานั่งทานอาหารเช้าเรามองเข้ามาที่สระว่ายน้ำเราเห็นคนเล่นน้ำอยู่นะครับเราได้ยินเสียงเพลงจากร้านอาหารที่อยู่ข้างๆดังขึ้นมาหรือเราได้ยินเสียงคนที่กำลังคุยกันอยู่ตรงบริเวณพูลบาร์อะไรแบบนี้ซึ่งไอ้ความที่เราเห็น activity ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในโรงแรมเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโรงแรมมันมีชีวิตชีวาอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งของคำว่า Vibe ดีนะครับ แต่ทีนี้เราต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ความที่มันมีชีวิตชีวาอะไรแบบนี้มันจะมาพร้อมกับความ private ที่มันน้อยลงนิดนึงไม่ใช่ว่าโรงแรมนี้ไม่ private คือส่วนของห้องพักของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยัง private ตามปกติอยู่แต่ว่าคุณจะมา expect แบบฉันจะมาปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเงียบๆสงบมันไม่ใช่แบบนั้นคือโรงแรมนี้เขาต้องการให้แขกมามีความแบบมี mingle กัน socialize กันความแบบเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นิดๆนะฮะซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่โรงแรมนี้ผมว่าเขาทำได้ไม่เหมือนที่อื่นคือเรื่องของการตกแต่งการตกแต่งในที่นี้ไม่ใช่ว่าโรงแรมอื่นเขาทำได้สวยกว่าหรือที่นี่ทำได้สวยมากกว่าหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นที่ที่อื่นๆก็สวยเหมือนกันแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าโรงแรมนี้เขากล้ามากที่เขาเลือกใช้สีเข้มมาเป็นสีเมนของที่เนี่ย โรงแรมติดทะเลส่วนใหญ่ในเมืองไทยแล้วกัน ส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้สีอ่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรามองเห็นสีอ่อนเราจะรู้สึกเออมันสบายตา มันรู้สึก relax มันรู้สึกผ่อนคลาย การที่จะทำสีเข้มให้มัน work เนี่ยมันยาก แต่โรงแรมเนี้ยเขากล้ามากแล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ ซึ่งมันเลยยิ่งส่งผลให้เรารู้สึกว่าเออที่เนี่ยบรรยากาศมันไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นๆที่เราเคยเจอมาเออผมรู้สึกประทับใจกับที่นี่นะแล้วก็อยากให้ใครที่กำลังมองหาที่พักสมุยอยู่ก็อย่าลืมดูที่นี่เป็นตัวเลือกด้วยนะครับอยากบอกว่าอาหารอร่อยด้วยนะฮะคงจะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคิมตั้น Kitalaly Samui อย่าลืมไปดูรีวิวอีกสองอันที่ผมโพสต์ไปแล้วด้วยก็คือ Hyatt Regency Samui กับ Centara Reserve นะครับสองอันนั้นก็เป็นอีกสองโรงแรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันยังไงเดี๋ยววันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปถัดไปสวัสดีครับ